ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับคลิปนี้นะครับก็เปิดเซิร์ฟเรียบร้อยนะครับสำหรับการอัปเดตใหญ่เดือนธันวาคมก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับคลิปนี้พี่ก็จะมาสอนรับของฟรียกเซิร์ฟเลยนะครับรับของฟรียกเซิร์ฟแล้วก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันบ้างเอ้ย <laughs> อัปเดตกิจกรรมว่ามีอะไรกันเข้ามาใหม่บ้างนะครับมาดูกันเลยนะครับแต่ต้องดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับผมเพราะว่าพี่มีแจกเพชรยกเซิร์ฟกันด้วยนะครับมีสิทธิ์ได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับผมอ่ะโอเคถ้าเข้ามาหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเรากดเพื่อเริ่มเกมเข้ามาเลยนี่นะครับผมก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่ออ่าเพิ่งเปิดเมื่อหนึ่งทุ่มยี่สิบเองนะครับผมนี่รูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้เลยโคตรสวยพี่บอกเลยว่าโคตรสวยนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูเลยว่ามีอะไรกันเข้ามาใหม่บ้างนะครับที่อัปเดตกันนะครับที่อัปเดตกันนะครับผมเรามาดูอย่างแรกเลยนะครับที่เห็นได้ชัดเลยนะครับผมที่เห็นได้ชัดเลยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นเมาส์พี่ไหมนะครับนี่กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับก็จะอยู่ตรงในส่วน เหมือนกิจกรรม เอฟ เอฟ ซี เอส เลยนะครับแต่ว่าอยู่ตรงที่เดียวกันแต่เปลี่ยนรูปนะครับนี่ก็จะบอกว่าโลกกำลังเปลี่ยนไปนะครับโลกกำลังเปลี่ยนไปซ่อมเสร็จภายในไอ้วันที่นะครับอีกหกวันนั่นเองอีกหกวันนะครับผมก็คืออีกหกวันเนี่ยก็จะมีกิจกรรมใหญ่เลยนะครับก็จะมีกิจกรรมใหญ่ก็คือกิจกรรมโคโน่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับว่าคืออะไรนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเราไปรับของฟรีก่อนเลยนะครับเราไปรับของฟรีก่อนเดี๋ยวพี่พาไปดูกดเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับกิจกรรมนะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับนี่นะครับที่เราจองไว้จำได้ไหมที่เราจองล็อก login จองไว้นะครับก็มีคูปองนะครับผมคูปองแลกเปลี่ยนปืนแล้วก็คูปองอ่า Diamond Royale นะครับ Diamond Royale สามใบรวมกันเป็นห้าใบนะครับเรากดรับไปเลยนะครับนี่นะครับก็รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เลยกดตกลงไปเลยรับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับย้ำว่ารับฟรีๆยกเซิร์ฟสลับสองคูปองนี้นะครับผมมาโอเคจากนั้นให้เราเข้าไปดูที่ตรงนี้นะครับผมที่ตรงนี้แล้วก็ มันจะมีของฟรีอีกอันนึงของฟรีอีกอันนึงเดี๋ยวพี่พาไปรับรัวๆเลยนะครับแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับหมุนหมุนเลื่อนๆไปนะครับมันจะมีอ่าตรงนี้ตรงนี้ อ่านี่เลยนะครับนี่กิจกรรมโคโน่ตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปเหมือนเดิมเลยที่เราเคยไปเอาเอ้ยเคยไปตอบคำถามที่พี่เฉลยตอบคำถามนะครับอ่าเป็นกิจกรรมแอมบาสเดอร์นะครับผมนี่เลยเฉลยก็คือที่พี่เฉลยไปเลยก็คือถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเชโนโนชิโนโรนัลโดนั่นเองนะครับที่พี่เฉลยไปนะครับถูกต้องแล้วนะครับเขาบอกว่าสุดยอดไปเลยนะครับรู้ได้ไงเนี่ยนะครับรีบไปรับของรางวัลกันเลยนะครับเรากดรับของรางวัลไปเลยนะครับตรงนี้นะครับกดไปเลยปึ๊บ อ่านี่เลยได้รับฟรีๆแล้วนะครับเรากดยืนยันไปเลยนะครับผมปึ๊บปั๊บแต่นี่เรียบร้อยนะครับได้ถาวรเลยนะครับได้ถาวรเลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมมาใหม่ด้วยนะครับผมมีกิจกรรมมาใหม่ด้วยตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยหนึ่งที่นี่นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับโลกกำลังจะเปลี่ยนไปนะครับสิบสามธันวาคมนี้นะครับนับถอยหลังเลยนะครับนี่นะครับผมเป็นกิจกรรมตัวนี้เร็วๆนี้นะครับก็คือ นับถอยหลังนะครับนี่สิบสี่วันเอ้ยไม่ใช่สิบสี่ชั่วโมงนะครับนี่เลยเป็นตัวนี้เลยนะครับกิจกรรมตัวนี้มาแน่นอนนะครับส่วนตัวนี้ก็รับของฟรีกันไปแล้วนะครับเป็นไม้เบสบอลนั่นเองนะครับได้รับยกเซิร์ฟเลยนะครับคลิปนี้พี่ก็มาสอนรับกันไปฟรีๆเลยนะครับแล้วก็รับเป็นคูปองด้วยนะครับสองไอ้ห้ารางวัลเลยนะครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็มีอะไรใหม่แล้วก็จะมีในส่วนที่พี่อัปเดตไปนะครับก็จะมีในส่วน skin ปืนนะครับปืนกลคู่นะครับเวกเตอร์อะคิมโบนั่นเองนะครับก็อยู่ในส่วนอ่าตรงนี้เลยนะครับนี่นี่ตรงนี้ก็คือโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับเราเข้าไปโซนฟรีสไตล์กันเลยนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยนะเดี๋ยวพี่พาไปดูว่าเป็นปืนยังไงนะครับเวลายิงยิงไงนะครับผมอ่าจะมี damage เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยนะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะเพราะว่าคลิปนี้พี่อธิบายละเอียดมากนะครับแล้วก็ของฟรีเนี่ยมีเยอะนะครับพี่บอกเลยมีเยอะถ้าใครดูไม่จบไม่เข้าใจแน่นอนนะครับถ้าใครดูไม่จบไม่เข้าใจแน่นอนพี่บอกเลยนะครับต้องดูคลิปนี้ให้จบมาโอเคเราไปดูกันนะครับสำหรับปืนที่เข้ามาใหม่นะครับผมนะก็อยู่ในส่วนนี้นะครับนี่นี่นี่ตรงนี้เลยนะครับแล้วกดเข้าไปนี่นะครับเป็นปืนตัวนี้เลยเป็นเป็นปืนเวกเตอร์นะครับเราเอาสองอันนะครับผมนี่ก็จะมีตรงนี้นะครับเห็นไหมนี่นี่ตรงนี้นี่เป็นปืนคู่นะครับไอ้โคตรเท่นะครับนี่ แจ่มอ่ะ อืมเราไปดู damage กันเท่าไหร่ครับผม ใกล้ๆอันนี้ใกล้ๆยี่สิบสองนะครับปึ๊บได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่นะ อืมได้อยู่นะ นี่นะครับรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับโคตรแจ่มนะครับ จะช้านะหมุนจะช้าให้ดูนะครับผมนี่ก็จะเป็นปืนเวกเตอร์นะครับหรือว่าใช้เดี่ยวก็ได้นี่นะครับผมก็จะเป็นปืนเดี่ยวแบบนี้นี่แบบเดี่ยวนะครับผม อ่า damage ก็อยู่ที่ยี่สิบสองนะครับสิบสอง ยี่สิบสองนะครับผมนะอ่าถือว่าใช้ได้นะครับผมนี่ร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมถ้าเป็น damage แดงนะอ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ปืนที่เข้ามาใหม่นะครับเป็นไอ้เป็นปืนที่เข้ามาใหม่นะ skin ปืนเนี่ยก็จะตามเข้ามานะครับก็จะตามเข้ามาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผมแล้วก็กิจกรรมใหญ่เนี่ยก็ตามที่บอกเลยครับตรงนี้กดเข้ามาตรงนี้นะครับก็เหลืออีกหกวันนั่นเองนะครับอีกหกวันเนี่ยมาแน่นอนกิจกรรมใหญ่เดี๋ยวพี่มารีวิวให้ดูนะครับผมสำหรับใครอยากได้เพชรฟรีๆในช่องพี่นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่เฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวพี่สุ่มแจกคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมนะเรามาดูในส่วนร้านค้ากันบ้างว่ามีอะไรกันอัปเดตบ้างนะครับผมนะในส่วนอาวุธก็ไม่น่ามีอะไรเนาะ อ่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยน่าจะตามเข้ามาทีหลังนะครับในส่วนสัตว์เลี้ยงบาบูนะครับลิงบาบูนั่นเองครับน่าจะตามมาทีหลังนะครับเดี๋ยวพี่อัปเดตให้ทีนึงนะครับแต่คลิปนี้มาอัปเดตคร่าวๆนะครับเพิ่งเปิดเซิร์ฟใหม่ๆร้อนๆเลยสดๆร้อนๆเลยนะครับผมมาเรามาดูในส่วนอื่นกันบ้างว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมอ่ะเรามาดูในส่วนตัวละครโคโน่นะครับหรือชิโตโน่ หรือชิโตโรนัลโดนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับผมนี่นะครับผมเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นตัวนี้เลยนะครับผมนี่นะครับรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับอ่านี่เลยนะครับเป็นชุดที่สวยอลังการมากพี่บอกเลยเป็นชุดที่อลังการมากแล้วก็มีนี่มีลูกเต๋านี่เวลาท่าแบบท่าวิ่งหรือว่าท่ายิงปืนนะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่โคตรเท่พี่บอกเลยอ่ะโคตรแจ่มนะครับอันนี้รอเข้า กิจกรรมอีกทีนึงนะครับน่าจะตามมาในวันที่ สิบเก้า หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเนาะอ่ากิจกรรมโคโน่เนี่ยน่าจะมาวันที่ สิบเก้า นั่นแหละถูกต้องแล้วนะครับเรามาดูในส่วนท่าทางกันบ้างนะครับอ่าท่าทางที่จะเข้ามาใหม่นะครับผมนี่เลยนี่เลยนี่เลยเป็นหัวตัวนี้เลยนะครับโคตรแจ่มเอ้ยโคตรแจ่มว่ะเอ้ย จริงๆนะครับโคตรสุดนะครับดีโคตรเท่อะเออนะครับแล้วก็มีท่าทางนะครับท่าทางของคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะครับนี่ท่าทางโคโน่เหมือนท่าทางเวลาดีใจนะครับผมน้องๆคงเห็นท่าทางนี้กันบ่อยนะครับผมท่าทางดีใจนะครับของ อ่านักเตะนะครับระดับโลกนะครับผมก็วิ่งไปแล้วก็กระโดดหมุนตัวแล้วก็นี่ท่านี้เลยนะครับนี่นี่ <laughs> โคตรเท่อะพี่บอกเลยโคตรเท่ท่านี้ก็รอเข้าเซิร์ฟไทยทีนึงนะครับเป็นท่านี้เลยนะครับเป็นท่านี้เลยนะครับไม่พลาดแน่นอนนะครับแล้วก็ มีอีกส่วนหนึ่งนะครับมีอีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็นในส่วนชุดนะ
Chegou a hora, solta o som.
Free Fire Max นะครับ Free Fire Max เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ตัว i ข้างบนนะครับวิธีเข้านะครับหรือว่าวิธีเข้าเล่นหรือว่าวิธีแก้จอดำต่างๆนะครับเดี๋ยวพี่จะแปะตัว i ข้างบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาแจกชุดนั่นเองมีแจกหมวกมีแจกตัวรูปโปรไฟล์ด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปเป็น skin ปืนตัวนี้เลยน่าจะเป็นฟาร์มัสนะถ้าพี่เดาไม่ผิดนะเป็น skin ปืนฟาร์มัสน่าจะไม่รู้ว่าจะเข้าวันไหนนะก็รอดูทีนึงนะแต่เข้าแน่นอนรูปร่างแบบนี้เลยเดี๋ยวพี่จะมารีวิวเพิ่มเติมให้นะครับผมเดี๋ยวพี่มารีวิวเพิ่มเติมให้เนาะอ่าโอเคก็จะประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรม นี้อัปเดตใหม่นะครับผมมาโอเคครับเดี๋ยวพี่พาไปหาเพชรกันเลยดีกว่านะครับผมใครอยากได้เพชรฟรีนะครับผม
Chegou a hora, solta o som.
ลืมนะครับเข้ามาเว็บนี้เลยเว็บเติมฟรีนะครับเว็บเติมฟรีเว็บดีสุ่มของรางวัลที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับอ่านะครับหนึ่งเครดิตเท่ากับหนึ่งบาทนะครับรางวัลรับเป็นเครดิตนะครับที่นี่ที่เดียวนะครับผมอ่ะก็ให้เราล็อกอิน Facebook เข้ามาหรือว่าสมัครนะครับลิงก์ใต้คลิปนี้เลยถ้าใครคลิกลิงก์พี่เนี่ย โอกาสได้รางวัลใหญ่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับออกง่ายด้วยนะครับผมมาโอเคนะครับหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่เว็บล็อกหรือเปล่าล็อกของพี่หรือเปล่าไม่ล็อกนะครับอันนี้เป็นเฟซของจริงพี่เลยนะครับชื่อเฟซพี่เราจะทำให้ดีที่สุดนะครับไม่มีล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ล็อกแน่นอนนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับให้เรากดมาที่เล่นเกมนะครับก็จะมีเกมเกมหนึ่งนะครับที่บอกว่าลุ้นรับแจ็คพอตเพชร Free Fire นั่นเองรางวัลใหญ่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพชรเลยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับนี่นะครับก่อนจะเล่นเนี่ยให้เรามาฝากเครดิตก่อนนะครับนี่ตรงเติมเงิน True Wallet นะครับ True Money Wallet นะครับผมก็เป็นเบอร์นี้เท่านั้นนะครับจากนั้นให้เราใส่เลขอ้างอิงนะครับผมกดยืนยันรายการไปเลยนะพอเครดิตเข้านะครับผมตอนนี้พี่ก็มีเครดิต หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เครดิตนะครับผมหรือตีเป็นเงินเนี่ย หมื่นห้า ห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาทเลยนะครับผมมาโอเคเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับพี่ขอรางวัลเดียวเน้นๆนะครับรางวัลใหญ่นะมาเริ่มสุ่มกันเลยครับผมมาจัดไปครับผมได้ครั้งเดียวพี่ก็ออกเลยนะครับพอเลยนะครับครั้งแรกว่าครั้งแรกอืมได้นะได้นะครับผมได้นะโอ้โหเครดิตเพิ่มเป็นร้อยเลยเฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับผมใครที่เล่นเว็บนี้คลิกลิงก์ชิง <laughs> คลิกลิงก์พี่มาเลย เกือบแล้วเกือบแล้วใกล้แล้วว่ะใกล้ใกล้ใกล้เป็นความจริงแล้วว่ะเฮ้ยมาว่ะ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 ขอรางวัลใหญ่ทีเดียวพอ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 โอ้โหเกือบอันนี้ก็ได้อยู่นะครับหกสิบแปดเพชรก็ได้เครดิตเหมือนกันนะครับแต่ได้ไม่เยอะแต่ได้เหมือนกันนะครับไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับมามาเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆเรื่อยๆขอรางวัลใหญ่เน้นๆขอรางวัลใหญ่ต้องมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยโอ้โคตรง่ายครับผมโอ้โหสุ่มเมื่อกี้พี่หมื่นหกแล้วนะครับผมโอ้โหรางวัลใหญ่ก็คือสามหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเพชรเลยนะครับนี่เครดิตพี่เป็นหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบห้าแล้วจากหมื่นห้านะครับโอ้โหได้กำไรเป็นพันอ่ะจากนั้นนะครับถ้าเราได้เครดิตแล้วนะครับผมอ่าในส่วนเรื่องเพชรเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับผมเราไปดูที่เครดิตนะครับเราดูที่เครดิตเพราะว่าเราจะถอนเครดิตเป็นเงินนั่นเองครับเป็นเงิน wallet นั่นเองนะครับผมอ่าจากนั้นเราเข้ามาที่ตรงนี้นะครับผมฝากถอน นะครับผมฝากถอนแล้วก็มาที่ ถอนเงินระบบ wallet นั่นเองนะครับผมเราก็มีให้เลือกห้าสิบ หนึ่งร้อย สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพันนะครับอ่าสมมติเราถอน หนึ่งพัน ก็ใส่ชื่อนามสกุลชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับแล้วก็เบอร์ wallet เรานะครับผมอ่าจากนั้นระบบเนี่ยจะโอนเงินนะครับ หนึ่งพัน เครดิตเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับผมเข้า True Wallet เราเราก็นำเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ย หนึ่งพัน wallet เนี่ยไปซื้อเพชร Free Fire นั่นเองนะครับไปซื้อเพชร Free Fire ในเกม
Chegou a hora.
Free Fire เลยนะครับนี่ หนึ่งพัน บาทก็โหได้เยอะนะได้พันเอ้ยได้ ห้าพัน เลยนะนะครับผมได้ประมาณสี่ สี่ห้าพันอ่ะสี่ห้าพันเพชรเลยนะครับผมโหสุ่มไม่กี่ ตาลงทุนไม่กี่บาทนะ
Chegou a hora,
ครับผมเว็บนี้เลยเว็บเติมฟรี
solta o som.
.com นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ พี่ลืมบอกอีกอันหนึ่งนะครับในส่วน skin ปืนนะครับผม skin ปืน P เก้าสิบ สีทองนะครับกิจกรรมก็จะมาเร็วนี้ในโหมด สี่สี่ นั่นเองนะครับในโหมด สี่สี่ นะครับในโหมด สี่สี่ ก็จะมีของฟรีก็คือปืน P เก้าสิบ นะครับผม P เก้าสิบ มาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แจกฟรีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ จี เอ็ม การันตีแล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้มาแบบจวดๆนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ